ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับผม วันนี้ตะปองก็พามาไซเบ็ดที่ทุ่งนานะครับ ก็เป็น คลิปแรกๆของปีเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็เป็นนาที่ น้ำมันท่วมนะครับนี่ ข้าวยังไม่พ้นเลย แต่ฝั่งนี้น้ำไม่ค่อยมีนะครับ ไปดูละ ก็มีอยู่ฝั่งนี้มันเป็นที่ลุ่มน้อยนะครับนี่ ตรงนี้ก็ เหมือนทำไม่ทันหรือไงนี่แหละ บิ่งนี้นะครับก็ใส่ไว้สองสามลังนะครับ ตาม ร่องน้ำที่มัน ไหลเข้ามาในบิ่งนี้นะครับ บิ่งนี้ก็ปักมาจากกันโน่นเลยครับ รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่นครับ เลาะมานี่ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ลังแล้วครับ รอบแรกเราจะใช้เป็นไส้เดือนก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงแล้วตอนค่ำจะค่อยจับเขียดมาเปลี่ยนนะครับ โอเคครับผม เป็นกำลังใจให้ตะปองด้วยนะครับ ว่าการปักเบ็ดที่หมายทุ่งนาครั้งแรกในรอบ ปี ครั้งนี้นะครับ จะมีผลงานหรือไม่นะครับผม รอรับชมผลงานกันครับ เดี๋ยวจะปักต่อให้เสร็จนะครับผม ก็ ยังไม่กี่ลังละ ไปครับผมลุย โอเคครับผมตอนนี้รอบแรกนะครับหนึ่งทุ่มเรามายามเบ็ดที่เราปักไว้กันนะครับ เขียดยังไม่ได้ไปจับนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวไงก็เอาไส้เดือนเปลี่ยนไปก่อนแล้วกันไป ไปลุยกันเลยครับว่ารังแรกจะโดนหรือไม่ตรงหน้านี้เลยครับผม หรือเหยื่อจะหมดมั่งหรือไม่นะครับ มีปลาอะไรมาเข้ากินมั่งไหมเนาะ เฮ้ยเหยื่อหมดครับผม อ่ะเดี๋ยวจัดการสายไว้ต่อเลยนะครับ อุ๊ยข้างหน้า ข้างหน้าเบ็ดเชเช มีตัวมาดึงครับโอ้โหไม่อยู่ นี่ครับผม สายเอียงไปโน่นเลย ไม่น่าจะอยู่นะครับ โอ้โห เสียดาย ไปครับผมเรื่อยๆครับ มาอีกหนึ่งลังครับ ก็เป็นกำลังใจให้ตะปองด้วยนะครับครั้งแรกกับการใส่ในบิ้งนาปีนี้ครับ <laughs> โอ้โหนี่ก็กินครับผม เหยื่อล่อนไปหมดเลย อุ้ยลื่น จุดข้างหน้านี่วางไว้สองฟากนะครับเป็นช่องน้ำไหลครับผม เอ๊ะเอ๊ะ คันนี้อะไรนบๆปลาหรือปูหรือปูหรือปลา นั่น ไวๆเลยครับผม ไวๆเลยนะครับ หืมหืม โอ้ยปูอ่ะ โอ้โห ปูกินไส้เดือนซะแล้วนะครับ เป็นไง มีอาการอะไรหรือไม่ มันมีปลามาเข้ากินกันนะครับแต่ว่าโอ้เหยื่อลอยอยู่บนเลยดีดครับ โอ้โห แถวนี้จะเป็นสองหลังสุดท้ายนะครับวางซ้ายกับขวา หลังนี้แปลกๆ โอ้โหปู ปูครับตัวใหญ่มากเอา <laughs> โอ้โหปูก็ไส้เดือน เขียวขามาเลย หืม เข้ากามข้างนี้เลย โอ้ โห เอาเอาครับผมอุ้ยตัวยังใหญ่ เก็บไปก่อนนะครับเอาแต้มแรกเป็นปูซะได้ ไปดูหลังสุดท้ายของแถวนี้นะครับได้จะไปเส้นกลางครับ เป็นไง เป็นไงมั่งเฮ้ย สายเบ็ดไปไหนวะ โอ้โหดิ้นหลุดครับผม สายเบ็ดเชมานี่เลยนี่ โอ้โหดึงแต่ไม่ไปหน้านะครับเด้งกลับหลัง โอ้โห โอเคใส่ไว้ไหมครับ เสียดาย ร่องกลางนี้มันน้ำท่วมนะครับผม คันนาเส้นกลางไม่ใช่ร่องกลาง ยังอยู่ครับเหยื่อยังอยู่ น้ำมันท่วมคันนา เดินยากน้อยนะครับ กว่าจะกิ้งโคลไปโน่นเลย <laughs> ปักซ้ายปักขวานะครับ นี่ปูนี่วะ เจอปูเอาปูเลยเอา เอาก้อน อุ้ยอันนี้เหยื่อหมดครับ เปลี่ยน ปูกินแน่นอน เจอปูแล้วก็ต้องเก็บนะครับ ฟังนี้อีกหนึ่งเลย อ๋อเหยื่อร่อน โอ้ย ไม่รู้ว่าใส่ไว้กี่ลังนะครับ จำไม่ได้ ไม่ได้นับมา มาถึงก็คว้าไซมาเลยตอนแรกจะไปตกปลาอยู่แล้ว อุ้ยแมลงเข้าตา อ๋อ เหยื่อยังอยู่ ไปครับผม ข้างหน้าอีกหนึ่งลังครับผมอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนอุ้ยโดนครับผมมาแล้ว เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับ อย่าวนๆเลย ไม่รู้ปลาอะไรนะครับยังไม่เห็นหน้า อุ้ยปลาดุก อุ้ยเรื่องเรื่องอีกตึงเรื่องอีกตึง อุ้ย ยา ว้าว โอ้โห เต็มปาก เต็มปากเลย โอ้เหยื่อครอบจักรวาลครับผม เต็มเบ้าตาเลยนะครับนี่ โอ้แต้มแรกมาแล้ว โอเคครับผม โอ้โห ตัวสวยครับ ดึกดุกนาของแท้นะครับผม โอ้โหไปเก็บก่อนครับเดี๋ยวจะลวกน้ำอยู่ในน้ำด้วย โอเคแจ๋ว ไปครับข้างหน้าไม่รู้ว่ายางกินหลังนะครับนี่ เอ๊ะ สายสายไปไหน สายไปไหนเชเช ปูกินหรือไงอันนี้ นี่มีดิ้นครับผม นี่มีดิ้น โอ้โหหมดครับ รู้อะไรกิน ใส่เหยื่อครับ โอเคครับผม ก็รอบแรกนะครับเก็บเสร็จตอน ทุ่มสี่สิบก็ ใช้เวลาไปสี่สิบนาที ก็ได้มาหนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับปลาดุกนะ ไซส์สวยๆเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมกับเหยื่อ ครอบจักรวาล ขุดหลังบ้านแป๊บเดียวนะครับตัดสินใจมาเลยนะครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวรอดู รอบต่อๆไปกันครับแล้วก็ ว่าจะเอาเขียดมาเปลี่ยนด้วยนะครับผม ไปครับผมรอบนี้มานครับ มาครับผมสามทุ่มก็เขียดก็พอได้ตัวอยู่นะครับไป แต่ไปดูกันว่าจะมีปลาติดหรือไม่นะครับตอนนี้ รอบที่สองครับผม หลังแรกนี่เงียบกิ๊บเลยนะครับ อะดูสิเหยื่อเป็นยังไงมั่ง ติดทางเลยนะครับผม อือหือ เหยื่อร่อนอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดสิ ก็ ไม่ไกลจาก บ้านเท่าไหร่นะครับผม หมายนี้ วิ่งมาดูเมื่อเช้าครับ โอเค ไปเดี๋ยวเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนมดก็เปลี่ยนนะครับไม่ได้เอา ไส้เดือนมาด้วย เรียบร้อยครับ หลังข้างหน้าครับผม สายตึงเปี้ย สายตึงเปี้ยไม่รู้มีติดตัวหรือไม่นะครับผม หุยหุยลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับผม สายตึงเปี้ยนะครับว้าย คางยาหู โอ้โหหมดลุ้นเลย โอเค ใส่เหยื่อเขียดด้วยนะครับผม หลังสุดท้ายของแถวนี้นะครับเอ๊ะ เอาอีกแล้ววะ กินอีกแล้ว อันนี้ย้ายมาสองหลังนะครับ โอ้โหไม่ติดครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดดูที่ มาครับแถวกลาง จะมีผลงานอีกหรือไม่นะครับผม เหยื่อร่อนหมดเดี๋ยว ใส่เขียดครับ หลังนี้ที่โดนปลาดุกรอบแรกนะครับเงียบครับผม เหยื่อหมด เปลี่ยนครับ โอเคครับผม รอบสองนี่ไม่มีตัวไม่มีแต้มนะครับ แต่เราก็ได้มาเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดนะครับผมอันนี้ก็ปักเพิ่ม ที่ย้ายมานะครับสองหลังเซตเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวไปจับเขียดเพิ่มแล้วก็ ไป บ้านแป๊บนึงโอเคครับผม เดี๋ยวมาอีกรอบนึงครับผม เป็นไง
อะไรมาครับท่าน
ปักเบ็ดไว้
เออกี่หลังนะ ได้
จักไอ้ยี่สิบก็หลังได้อยู่ เมื่อคืนได้ปลาดุกไว้ตัวเดียวเอง
เพราะว่าปลาดีนะซะนี่นะ
ฮะ
เพราะว่าปลา
ปักนี่นี่เลย ปักในหนาเลย
โอ้ยคุยกับยูทูบเบอร์ไฟดับไฟดับเลย
ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่วงเช้านะครับผมเมื่อคืนนี้ไม่ได้มา ปวดขาครับไม่ไหวโอเคเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ หลังแรกตรงนี้เลย เป็นไงบ้างเนาะ สายมันตึกๆไง ไม่รู้อยู่ไม่อยู่นะครับน่าจะไม่อยู่อะ โอ้โหเบ็ดเหินอยู่นั่นเลย โอ้มีตัวตีกินนะครับโอเค เหยื่อเขียดครับผมเปลี่ยนไว้ เก็บครับ โอ้หกโมงครึ่งครับผม หมอจะทำอะไรอยู่บ้านง่วนเลย โหกินทุกหลังนะครับนี่ดูท่าแล้วหลังที่สองก็ด้วย ไกลทางสัญจรนะครับใครผ่านไปผ่านมาทักโอ้ เหยื่อมดแบบนี้ก็แสดงครับต้องมีตัวนะครับ โอเคไปครับ หลังนี้ยัง ไม่มีตัวมากินเลยครับผมแขวนอยู่เลยนี่ เก็บครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับช่วงเช้าๆนี้ มีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาเอาบรรยากาศนะครับ โหฝั่งนี้ตีกินครับนี่ แต่ฝั่งนี้ยังอยู่ดีครับ อ่ะเก็บครับผม ไปครับผมหลังข้างหน้า ไม่มีนวบเลย ไม่มีนวบเลยนะครับ แต่เบ็ดมันทำไมพุ่งเข้าหาฝั่ง โอ้โหกินครับผม ไม่ติดครับ เหยื่อหายไปแล้ว เหินอยู่บนฟ้าเลยนุ่น เฮ้ย โอ้ โหไกลๆโน่นนะครับฝนตกอีกแล้วครับนะ <laughs> ตกทุกวันนะครับช่วงนี้ มีเมื่อวานเอาเมื่อวานก็ตกตกช่วงเช้า โอ้โห มาลุ้นกันต่อครับผม ไม่ไม่น่าจะมีนะครับนี่มุม โอเคไปเก็บครับ จะได้ปลาดุกเมื่อวานเย็นตัวเดียวหรือไง เงียบจริงๆก็มีตัวกินอยู่นะครับเราเอาไม่ได้เอง เอาแล้วครับฝนมาถึงตัวเราแล้ว เอ้ย โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย ไวมากนะครับโอ้โหดู วิ่งพรวดมาเลย <laughs> โอ้ เปียกแต่กระเช้าเลยครับผมวันนี้ นี่แหละสาเหตุ ที่ไม่อยากออกนะครับมันลื่นนะครับหัวเขาตะปองไม่ค่อยดี ลมมาก็ เจ็บเลยโอ้ย โอเค ไปครับ โอ้ เปียกเลยครับผม โอ้โหหลังนี้เลือดแต่ หุยมีเหมือนมีปลาออกไปนะครับน้ำคุ้นๆนั่น <laughs> นี่นะครับ ทำแล้วไม่สำเร็จนะครับผมน้ำมันท่วม ฝนมันตกทุกวันครับอ่ะเก็บครับผม ดูหลังมุมนะครับโอ้โห สองรอบสามรอบเมื่อวานนี่ ลากกิน แต่ตอนเช้านี่เป็นไงเฮ้ย ลากขึ้นฝังวะ <laughs> งูหรือเปล่า โอ้โห กินเหมือนกันนะครับดีด เหลือแต่หัวโอ้โห ไส้เดือนที่กินดีด อื้อหือ โอ้ไม่ได้ครับมุมนี้เดี๋ยวต้องมาซ้ำนะครับ มีตัวแน่นอน ซอยกลางครับร่องน้ำอื้อหือน่ามีตัวมากินนะนี่ เขียดยังอยู่ดีอยู่เลย โอ้ยยังไม่ได้ตัวได้แต้มเลยนะครับ ข้างหน้านี่ก็ ตายไปแล้วมั้ง <laughs> เขียดตาย โอเคเก็บ จะหมดอยู่แล้วนะครับ <laughs> ยังไม่มี เห็นสักตัวเลย ปลาช่อนไม่มีหรือไง ไม่มีแล้วอัดตัวอะไรกินเหยื่อ จะยังนะครับนี่ โอ้ เก็บครับ โอ้ เขิดน้ำ ถึงว่าปลากินไม่ติด ปลาไม่มากิน โอเคเก็บครับ เหยื่อล่อนครับ ไม่ติดตัวครับผมเก็บ ไปครับ สองลังสุดท้าย โอ้โห ลังนี้ เหลือแต่หัว <laughs> โอเคเก็บครับผม สุดท้ายข้างหน้านี่ โอเคครับน่าจะไม่มีผลงานนะครับ เหยื่อยังอยู่เลย ไปเก็บครับผม โอเคครับผมก็ เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบ็ดของเรา <laughs> ฝนฟ้าตกอีกแล้วครับ ก็ไม่มีผลงานเลยนะครับทั้ง ช่วงดึกแล้วก็ ตอนแจ้งตอนเช้านะครับมีแค่รอบหัวค่ำรอบแรกรอบเดียวเอง ก็ครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวมาแก้ตัวครับผม โอเคครับก็วันนี้ก็ ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนกับเบ็ดยี่สิบกว่าลังนะครับ มันปลาดุกตัวเดียวครับผมเอาไว้ มาแก้มือไหมครับผม เป็นกำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับ ไปครับผมเช้านี้สวัสดีครับ